ไปไปไป
อ้าววันนี้
เอาไข่หม้อแบ่งไปเลย
ชาวหนองแขม วันที่สามธันวาคม ก็มาเลี้ยงข้าวต้มกัน หมู่บ้านญาติญาติ
นนมาไหม คือไม่เห็นกัน เจี้ย คือไม่ยกมือมาอยู่
หน้าห้องท่านผมไม่เห็นหรอก
ไปดูนี่เสิร์ฟหน่อยไปดูที่นั่น เอาเลยจ้า
อ้าววันนี้เจ้าภาพข้าวต้ม
ผมสวยปะ
ข้าว
ผมสวยไหม
อืมให้มาเลี้ยงพระไม่ใช่มาโชว์ผม
บ่ต้องยาน
เช้านี้ก็มีทั้งข้าวต้ม มีทั้งก๋วยเตี๋ยวชนกัน ก็อนุโมทนากันนะคะ
เอากี่นาที
ก็เอาจะได้จะไม่เอาอีก
เอากล้วยมาใส่ให้
อย่าใส่ให้หนูนิดเดียวนะ
อนุโมทนาบุญกันนะคะวันนี้ มีกาแฟ ข้าวต้มตอนเช้า
ที่เชียงใหม่ระยอง
เชียงใหม่ระยองลพบุรีรวมญาติกัน ปริวาส วันที่สามธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อนุโมทนากันได้เลยนะคะ